เอาดังๆดังๆเอาเอาเอา
เส้นขอบฟ้ากำหนดด้วยแสงพระอาทิตย์ เส้นชะตาชีวิตขึ้นอยู่กับตัวเราเอง เรียนท่านประธานกรรมการบริหารบริษัทบิ๊กซันอัลฟาไลน์ คุณจุลดากมลดวงอมรคณะ ผู้นำและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านผมธนเดช พงษ์สกุลโชติสวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับสินค้าดีไหมฮะ ดีไหมครับ สินค้านี่ไม่ต้องห่วงครับดูอย่างคุณธนวัฒน์อุปพงศ์ผู้ป่วยมะเร็งนอนรอความตายที่บ้านเป็นยังไงครับหล่อไหม แต่เสียดายนะครับมีภรรยาแล้วนะครับ บางท่านอาจจะจองไว้อยู่นะครับนะก็นะครับก็ตัวผมเองต้องขอบคุณนะครับผู้ที่เปิดโอกาสทางธุรกิจให้กับผมครับบริษัทบิ๊กซันอัลฟาไลน์ครับณวันนี้นี่คือผมต้องบอกมันเป็นโอกาสครั้งสำคัญในชีวิตของท่านอย่างตัวผมผมคว้าโอกาสเพราะผมหาโอกาสมาทั้งชีวิต โอกาสที่จะพลิกชีวิตเขาบอกว่าเราจะมองเห็นในสิ่งที่เรามองหาแต่ถ้าเราไม่เคยมองหาถึงโอกาสเข้ามาเราก็จะมองไม่เห็น เขาบอกว่า โอกาสนะครับเหมือน เราต้องแบบคล้ายๆแบบทุกคนไขว่คว้าหาโอกาสเขาบอกโอกาสเหมือนอะไรครับเหมือนไอติม ถ้าไม่ชิมก็ละลายถูกไหมฮะ นะครับวันนี้ท่านได้โอกาสที่ดีมากๆและที่สำคัญ นะ เราอยากสำเร็จเราต้องทำไงเขาบอกว่าเราอยากเป็นคนรวยอันดับแรก เขาบอกว่าเพื่อนที่คบหนังสือที่อ่านกับงานที่ทำถูกไหม ถ้าเราอยากรวยนี่อันดับแรกต้องเกิดมาเป็นคนรวย เราผ่านหรือยัง เราคงไม่ได้แล้วเนาะ สองแต่งงานกับคนรวย ได้ไหม เราพอจะได้ไหม แม่พอจะได้ไหมแต่งงานกับคนรวยฉันนี่แหละหนึ่งในตองอู <laughs> นะฮะอันอย่างที่สามครับอยู่ในกลุ่มของคนรวย ถ้าอยู่ในกลุ่มคนรวย10 คนเราเป็นคนรวยคนที่ 11เห็นไหมอ่ะมันอยู่ที่เราเราจะเป็นคนรวยคนแรกของตระกูล วันนี้ใครอยากรวยยกมือขึ้น ใครมีกิ๊กเอามือลง เอาเยอะอยู่นะเยอะอยู่นะ ไม่ใช่นัดกันหน้าห้องน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแล้ววันนี้ท่านไม่ต้องอะไรมากมายเนี่ยผมอยากให้ท่านมองว่าโอกาสที่เราจะเป็นเจ้าของธุรกิจโดยใช้เงินน้อยๆยากไหม คำว่าธุรกิจต้องใช้เงินเยอะนะ แต่นี่เรามีโอกาสเป็นเจ้าของธุรกิจสองเรามีโอกาสได้อิสรภาพในเรื่องของเงินเวลาสุขภาพเพราะสามสิ่งนี้มาไม่พร้อมกัน อย่างแรกนะครับเขาบอกว่าถ้าเราไม่อาบน้ำข้อที่หนึ่งนะถ้าเราไม่อาบน้ำ3 วันเราจะเหม็น ถูกไหม ถูกไหมครับถูกไหม ข้อที่สองเราไม่สามารถที่จะนับเส้นผมได้ถูกไหมครับถูกต้องไหม ถูกต้องไหม ข้อที่สาม เราไม่สามารถที่จะหลับตาและแลบลิ้นในเวลาเดียวกันได้ถูกไหมครับ ถูกไหม ถูกไหม ข้อที่สี่นะครับมีหลายๆคนกำลังทำอยู่ตอนนี้ กำลังหลับตาแล้ว เหมือนจิ้งจกยังไงไม่รู้ อยู่ ถูกไหม ทำไม ข้อที่ห้าเรากำลังถูกหลอกเราก็มองหน้ากันที่เราถูกหลอกแล้วตอนนี้ ถูกหลอกให้ทำ ทำไมถึงอยากให้พูดแบบนี้คือเวลาท่านเจออะไรก็แล้วแต่อย่าเพิ่งไปคิดเยอะคิดแทนคิดมาก เขาเรียกว่าให้เราแบบ action with no fear ทำแบบไม่ได้มีอะไรในแบบคือไม่ได้คิดไม่มีอะไรในหัว ไม่ต้องคิดเยอะเหมือนมาทางนี้มันเป็นไปไม่ได้หรอกมันเป็นไปไม่ได้แล้วหนึ่งใบแต่ได้6 ล้านท่านยังเชื่อเลยถูกไหมครับถูกไหม ขนาดแผ่นดินไหวเมื่อวานใจยังสั่นถึงตรงนี้เลย ถ้าฉันอยู่ตรงนั้นฉันไม่ไหวแน่นอนถูกไหม ธุรกิจนี้ให้เชื่อก่อนนะ บางสิ่งบางอย่างยังไม่ทำแต่ต้องเชื่อก่อนถูกไหม ท่านเชื่อไหมถ้าเกิดอยู่ตึกชั้นสูงๆเนี่ยของโรงแรม โรงแรมอะไรนะ ณัฐพงษ์แกนโดดมาจากตึกชั้น3แล้วเสียชีวิตเชื่อไหม หรือใครยังไม่เชื่อ ต้องเชื่อก่อนนะวันนี้ก็เหมือนกันโอกาสที่ท่านต้องเชื่อก่อนนะท่านเห็นโอกาสรีบคว้าเลย โอกาสครั้งนี้เหมือนท่านได้คู่ครองคู่ตอนนี้ท่านเลือกไหม ภูมิใจกับคู่ที่เราได้ตอนนี้ไหม ดูคู่เรา นะครับข้างหลังเริ่มมองแล้วเราได้ยังไงมานะครับมาดูครับในเรื่องของสินค้าผมผ่านแล้วกันนะแต่มาดูในเรื่องของรายได้ทำไมฉันต้องทำบิ๊กซัน ทำไมต้องทำท่านเคยมีฝันไหมครับมีฝันที่อยากได้โน่นนี่นั่นแต่มันไม่ได้ แต่ถ้าบิ๊กซันให้ได้ท่านว่าโอเคไหม
โอเค
จะไปซื้ออะไรไม่ต้องสนใจว่าราคาเซลล์จะกินอะไรไม่ต้องไปดูเมนูด้านขวาสั่ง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 อย่างเดียวแล้วจ่ายตังค์ได้ดีไหม อยากได้รายได้เท่าไหร่กำหนดเองดีไหมครับ งั้นท่านต้องฟังนะครับมาดูครับในเรื่องของแผนธุรกิจ เห็นไหมแชร์เมื่อกี้สุดยอดมากแต่ละท่านไม่กักเลยเนาะ นะเต็มที่เลยนะเซ็นเซอร์ไม่ทันนะครับทำเบอร์ไม่ทันเลยนะครับออกกันเต็ม max เลยนะครับรางวัลเยอะแยะมากมายที่บริษัทบิ๊กซันอัลฟาไลน์ท่านไปดูแล้วกันนะครับต่อไปครับโครงการสุขภาพดีมีรายได้ วันนี้ทำง่ายเพียงแค่ท่านซื้อกินซื้อใช้ เราต้องเป็นต้นแบบ คือเวลาเราจะไปชวนใครเราต้องกินก่อนถูกไหม เหมือนเราจะเปิดร้านส้มตำถ้าเราไม่กินเองใครจะกล้ากิน ถูกไหม บางครั้งผงชูรสห่อละกี่บาท 30-40 หมดทั้งห่อก็มีวันเดียว ไม่รู้ใส่อะไรนักหนานะครับทำง่ายๆครับซื้อกินซื้อใช้ กินให้เป็นผลลัพธ์ก่อน เพราะอย่าลืมนะครับธุรกิจถ้าเป็นร้านค้าต้อง ร้านต้องดูสะอาดเชลฟ์ต้องจัดให้เป็นระเบียบมีความน่าเชื่อถือถูกไหมครับ แต่ธุรกิจนี้หน้าเราครับเขาดูที่หน้าเรา สินค้าเห็นไหมครับอยู่บิ๊กซันง่ายนิดเดียวทำธุรกิจ สินค้าใหม่ซื้อหมดสินค้าหมดซื้อใหม่ ดีไหมดีไหม วันนี้ใครจะซื้อยกมือต้องซื้อแล้วนะ ต้องซื้อเอาไปกินแล้วนะอย่าให้เขาถามว่าเจ้ากินแล้วตี คือบอกคือแท้ ค่อยก็ว่ามันดีอยู่แต่ลุกปุ๊บเอ้าค่อยบอกซื้อแล้วเบิ่งเจ้าคือบอกคือเพราะว่า นะมาดูก่อนสามารถสร้างรายได้ตั้งแต่วันละ500ถึง 30,000 บาทต่อวันเลยนะ รายได้ขนาดนี้ เยอะไหมมาดูก่อนนะครับ มายังไงเอกสารก่อนที่เราจะเข้าสู่ในเรื่องของรายได้ เหมือนเรามีตู้เซฟ ในบิ๊กซันแต่ว่ากุญแจที่จะเปิดตู้เซฟก็คือนี่ครับ สมัครร่วมหุ้นสมัครสมาชิกครับเอกสารครับการเข้าร่วมหุ้นก็คือหนึ่งอะไรครับ บัตรประชาชนใครไม่มียกมือ เดี๋ยวให้ยืม <laughs> แต่หน้าอาจจะไม่เหมือนกันนะ ต้องไปเติมแต่งเอานะครับ สองอะไรครับ หน้าบัญชีธนาคาร ทีนี้บางคนพูดถึงหน้าบัญชีธนาคารกลัวเหลือเกิน ค่อยก็กลัวนะ call center ค่อยกลัวนู่นนี่นั่นแต่เงินในบัญชีมี145 บาทก็กลัวถูกไหมครับ กลัวไหม กลัวหมดเนาะเราจะคิดเยอะกลัวไปหมด โฉนดก็เลยอยู่ที่ธกส.หมดใช่ไหมครับ เรากลัวใช่ไหมครับกลัวโจร มาดูครับตอนนี้ไม่รู้ว่าโจรกับ เรากับโจรไม่รู้ใครกลัวใครละตอนนี้โจรก็กลัวว่าเป็นของปลอมถูกไหมครับทองมัน 50,000 ใช่ไหม เห็นไหมเมื่อวานนี้ทองขึ้น 50,000 แผ่นดินตกใจก็เลยไหวเลยทีเนี้ยไหวทั้งประเทศเลย ไม่เคยคิดว่ามันจะถึง 50,000 มาดูครับ ทีนี้รายได้5ช่องทางรวยดีไหม ขายข้าวมี1ช่องทางบวกกับอีก5เป็น6ทีนี้ดีไหม ดีไหม ถ้าใครเขาถามเนี่ยมาฟังอะไรมาฟังธุรกิจบิ๊กซัน มันเป็นยังไงรายได้6ช่องทางเนี่ยค่อยมีแล้วทางหนึ่งมัน อีก5เป็น6ช่องทาง1ครับทางเลือกของท่านก็คือกำไรจากการขายปลีกใครชอบขายยกมือ โอ้โหนะครับขอบคุณนะครับคำตอบที่ถาโถมเข้ามามีคนเดียวปรบมือให้แม่หน่อย ไม่ช่วยกันทำมาหากินเลยช่วยกันหน่อยนะ ใครยังไม่เคยยกมือให้ยกเอายกมือ <laughs> ก็มีอยู่นะยังยกอยู่ก็ดีนะครับใครที่แบบว่าอย่ามายุ่งกับฉัน ฉันคิดว่าฉันลืมปิดแก๊สอยู่บ้านมีไหม นะฟังก่อนครับ2ถ้าไม่ถนัดในเรื่องของการขายผมว่าช่องทางนี้เหมาะกับท่าน แนะนำ Fast Start Bonus แนะนำบอกต่ออย่างเดียวเลย นะครับรูปแบบนี้ทำเหมือนรูปแบบสหกรณ์ใครแบบซื้อเยอะแบ่งปันเยอะ ใครไม่ซื้อเองก็บอกคนอื่นมาซื้อเราก็ได้ปันผลเยอะแบบนี้นะครับมาดูทางที่3ครับตัวนี้โบนัสบริหารทีมนะครับ ทีมอ่อนทีมแข็งนะครับต่อไปก็4กับ5รายเดือนเนี่ยตรงเนี้ย ถ้าทำ1 2 3 4กับ5มาเองดีไหมครับ ดีไหมครับ4กับ5เพิ่นบอกว่าอยู่ซื่อๆคือแขวตังเทิงดีป่ะครับ เฮ็ดซื่อๆอยู่ เลี้ยวเบิ่งกันอาจารย์ธนเดชว่ากับซื่อๆกลัวน้ำในหูไม่เท่ากันขยับหน่อยหนึ่งกลัวมันไป มีใครหลับไหมเนี่ยยังไม่มีเนาะแม่เนาะโอ้แม่ยิ้มอย่างเดียวเลยแม่เสื้อชมเสื้อแดง สุดยอดมากเลยนะครับมาดูครับรายได้แต่ละทางมายังไง ทางที่1ครับ คนที่ชอบขายมาดูครับราคา PJ Herb อยู่ที่เท่าไหร่ครับ 1,599 บาทนะครับ ตั้งใจดูตรงนี้หน่อยนะครับไม่ใช่อะไรหรอกกลัววิทยากรบนเวทีหายไปไหนแล้วทีนี้ กระพริบตาหน่อยเดียวหายเลยนะครับราคาหุ้นส่วนอยู่ที่990 บาทแสดงว่าส่วนต่างทางกำไรถ้าไปขายได้กำไรเท่าไหร่ครับ609 บาทแต่ถ้าซื้อกินเองได้ส่วนลด609 บาทดีไม่ดี นี่แหละทางมุกดาหารก็บอกว่าอยากกินแซ่บหรืออยากกินเซาอยากกินถูกหรืออยากกินแพงนี่แบบนี้ถูกหรือแพงอยู่ที่เรานะ สินค้าของเราบางคนบอกอุ้ยแพงยังเลยแน่นอนครับถ้าท่านยังไม่ได้ทาน ท่านจะมองว่าแพง นะครับแต่คำว่าแพงไม่รู้ไปเปรียบกับอะไรนะแต่สินค้าของเรา จะรู้สึกแพงตอนซื้อแต่จะถูกตอนใช้ เพราะเวลาใช้แล้วโอ้โหราคาแค่990ถูกมากๆมันน่าจะขวดละ 5,000 แบบนี้ต้องตบมือกับท่านประธานบริษัทนะครับโอ้โหสุดยอดมากเลยหาที่ไหนครับด้วยจากคุณธรรมนำธุรกิจไม่พอยังเป็นคนใจบุญนะอยากให้เราซื้อกินซื้อใช้ในราคาที่ถูกราคารากหญ้านะมาดูครับงานขายจบแล้วการใช้ดีแล้วบอกต่อยังไงเริ่มจากตัวเราเราเป็นวงกลมวงแรกเริ่มจากตัวเราก่อนนะหน้าที่ครับกินดีแล้วบอกต่อส่งต่อความประทับใจท่านต้องค้นหาความประทับใจก่อนเห็นไหมครับทั้ง3ท่านนี้ประทับใจไหม ประทับใจแล้วส่ง inner ออกมาเต็มที่เลยไม่ได้กักเลยเห็นไหมครับมีหมดเลย นะหลายๆอย่างนะเนี่ยเห็นไหมครับท่านเพียงแค่ กินดีแล้วแนะนำเพราะว่าคือโครงสร้างของธุรกิจของเราเป็นแผน binary เป็นแบบสองฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับทีนี้ตำแหน่งที่1ครับตำแหน่งอะไรครับ บรอนซ์นะครับตรงนี้หน้าที่เราก็คือกินดีแล้วสร้างสองสายงานบอกต่อนะแบบนี้เราอยู่ตรงนี้ครับแนะนำ คุณ A และคุณ B คุณ A และ B นี่คือที่ต่างนะครับสมมุติ ถ้าเกิดท่านร่วมหุ้นครบ 1,000 คะแนนหรือ 1 รหัสแนะนำ A และ B คนละ 1 รหัสแบบนี้ครับ บริษัททำไงครับ บริษัทคำนวณนะครับอย่างนี้A และ B นะครับเขามีหน้าที่ซื้อกินซื้อใช้ เห็นไหมครับบริษัทบิ๊กซันไม่มีการโฆษณาชวนเชื่อ กินดีแล้วบอกต่อบอกต่อไปเรื่อยๆนะฮะที่อยู่มาประมาณ10 กว่าปีนี้นะครับถ้าเกิดคุณ A กินดีแล้วเขาบอกต่อไหมฮะ ถ้าเกิดเขากินดีแล้วเขารู้ว่าเขามีรายได้เขาบอกต่อไหมครับ บอกต่อเขาปรากฏว่าเขาไปแนะนำนะครับอาจจะไปโตอยู่ที่ สกลอุบลขอนแก่นก็แล้วแต่ครับวันนี้ส่งนะยอดมาที่ 15,000 คะแนนฝั่งนี้ครับฝั่ง B ครับทีมนี้อาจจะส่งมาที่เยอะเยอะกว่านี้ก็ได้อาจจะส่งมาที่ 20,000 แต่เขาตัดคะแนนให้เท่ากันเขายึดทีมอ่อนเป็นเกณฑ์แบบนี้ครับก็ balance แบบนี้ครับก็รับ วันละ 7,500 มาทุกวันก็คูณ 30 เข้าไปนี่ก็คือที่มาของเดือนละ 225,000 แต่ถ้าตำแหน่งที่ นะครับตำแหน่งที่แบบรายได้เยอะขึ้นก็คือเป็นตำแหน่งที่2ตำแหน่ง silver เหมือนกันครับเห็นไหมครับตรงนี้ก็ balance ซ้ายขวามาแบบนี้ก็วันละ 12,500 เดือนหนึ่งก็คือ 375,000 บาท อันนี้คือตำแหน่งที่2นะต่อไปครับตำแหน่งที่3ครับ balance แล้วซ้ายมา 40,000 ขวามา 40,000 balance ปั๊บนะครับก็ได้วันละ 20,000 เดือนละ 600,000 นะครับแต่ตำแหน่งที่ผมอยากให้โฟกัสนะครับ ก็คือตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้ เป็นตำแหน่งที่จะได้ขึ้นประดับเข็ม เป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดเป็นตำแหน่งที่สามารถที่จะปลดหนี้ในระยะเวลาสั้นๆได้ตำแหน่งอื่นสมมุติเรามีหนี้2 ล้านอาจจะใช้เวลา5 ปีแต่ถ้าตำแหน่งนี้ใช้เวลาเพียงแค่1 ถึง 2 ปีปลดหนี้2 ล้านได้ดีไม่ดี ดีไม่ดี นะฮะมาดูครับตำแหน่งนี้เห็นไหมครับ เรา ซื้อกินซื้อใช้เราพร้อมแล้วทีเดียวเลยครับ35 ขวดถ้าเป็น PG Herb ตรงนี้ตำแหน่ง 7,000 คะแนนหรือ 7 รหัส เห็นไหมครับ สงวนสิทธิ์การจ่ายดูวอลลุ่มทีมฝั่งซ้ายมา 60,000 คะแนนฝั่งขวามา 60,000 คะแนนแบบนี้ บริษัทคำนวณให้วันละ 30,000 ซึ่งตัวผมก็ได้มานะครับแล้วกับรายได้วันละ 30,000 นี่นะครับนับหลง กับตรงนี้ แต่แรกๆเราก็ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับเรามีคอร์สมีอะไรเดี๋ยวท่านก็ไปศึกษาอีกทีเห็นไหมครับ 60,000 PV ซ้าย 60,000 PV ขวา balance แล้ววันละ 30,000 ถ้ามาทุกวันบริษัทบิ๊กซันใจดีมากๆจ่ายให้ท่านทุกวันไม่เว้นเสาร์อาทิตย์คำนวณให้ทุกวันนะครับแต่ไปจ่ายยังไงเดี๋ยวมาดูกันอีกทีมาดูครับ นี่ก็คือเดือนละ 900,000 นะครับแต่ ทุกตำแหน่งอยู่ที่เราเลือก อยู่ที่ท่าน ไม่ได้บังคับใครพร้อมยังไงใครถนัดยังไงเลือกตามนั้นแต่ในฐานะที่ผมมาก่อนจะให้ดีที่สุดก็คือตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้1ท่านเอาไปทานเอง2เป็นสต็อกท่าน3รายได้ก้าวกระโดด มันอยู่ที่เราเพราะทุกคนเนี่ยอย่าลืมนะครับเราทุกคนอยากได้สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต คำว่าดีที่สุดก็คือไดมอนด์ตำแหน่งนี้ เราจะขึ้นได้ประดับเข็ม เดินพรมแดง งานเกียรติยศประดับเข็มนะครับ แล้วท่านเดินใส่ชุดราตรีถ้าเป็นผู้หญิงนะ แล้วมีคนถือหางประมาณ20กว่าคนตามหลังท่านเชิบเชิบเชิบดีไหม แต่งแบบสวยๆอ่ะ คิ้วนี่สะพานพระราม8พระราม9เหมือนปิงจับยังไงไม่รู้แบบนี้ดีไหม สวยไหม เดินแล้วยิ้มเนี่ย ปากนี่คือทาลิปมายันจมูกดีไหมครับสวยเลยทีเนี้ยโอ้ขนาดนั้นเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้รอบคำนวณหลายๆท่านหลงประเด็นนะครับคือการคำนวณยังไง วันที่1ถึงวันที่15คำนวณให้ทุกวันถ้าท่านมีผลงานนะ บริษัทคำนวณคอมมิชชั่นแล้วไปจ่ายวันที่20ถ้าไม่ตรงกับวันหยุดหรือวันนักขัตฤกษ์ ส่วนนะครับ week ที่2ครับวันที่16ถึง30เนี่ยคำนวณให้ทุกวันไปจ่ายวันที่5นะครับของเดือนถัดไปนะต่อไปครับถ้าเป็นรายได้ทางที่4กับทางที่5ก็จะนะ โอนเข้าบัญชีในวันที่10นะครับของเดือนถัดไปนะครับความพิเศษของธุรกิจและท้ายแล้วนะครับมาดูครับ สินค้ามีคุณภาพ ผมบอกท่านเลยครับท่านไม่ต้องไปหาสินค้าที่ไหนละสินค้าที่บิ๊กซันนี่ดีที่สุด เท่าที่ผมเจอธุรกิจมานะครับเพราะว่าหลายๆคนท่านอย่าลืมนะครับ ผู้ป่วยมะเร็ง ที่ผมเนี่ยคือคล้ายๆแบบดูแลเขาอยู่อะ ผมว่าหลักร้อย หลักร้อยเลยนะตรวจไม่พบเชื้อเยอะแยะมากมายและแบบ คือใช้ชีวิตปกติได้ ถ้าเปรียบสินค้าถ้าเปรียบโรคมะเร็งผมเปรียบเป็นงูจงอาง งูจงอางเอาอยู่งูที่เหลือเป็นยังไง งูที่เหลือจิ๊บจอย ไม่ต้องมาถามอาจารย์ธนเดชเนี่ยเป็นฤทธิ์สีดวงนี่ได้ไหมมันงูสาครับ งูสามันไม่มีพิษนะมันแค่วัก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 ถูกไหม สบายจิ๊บจอย แค่จงอางยังเอาอยู่นะครับเนี่ยสินค้านะท่านไม่ต้องห่วงสินค้าดีอยู่แล้วใช้ดีแล้วบอกต่อถ้าอยากมีรายได้ก็คือใช้ดีแล้วบอกต่อขนาดหวย นะครับเขาบอกมา3 งวดงวดที่4ต้องได้แน่นอนเราบอกไหม บอกว่าแล้วเขาก็จะบอกเราว่าเจ้าอย่าไปบอกใครเด้อ อันคำนี้แหละมันอยู่ไม่ได้ทีนี้นะอยากบอกอะไรทีนี้ถูกไหม นั่นแหละนะครับเราต้องใช้แล้วดีแล้วบอกต่อนะครับไม่มีความเสี่ยง ซื้อสินค้าจ่ายเงินได้สินค้าไหมครับ ได้ไหม แต่ซื้อบางสิ่งบางอย่างได้กระดาษถูกไหมครับ และเราก็ยังจ่ายไม่ครบถูกไหมฮะ นะเช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้นเย็นนั่งเศร้านะถูกไหมครับเฉียดไปเฉียดมาก็ได้นะครับขาดตัวเดียว6ตัวขาดตัวเดียวบางคนได้ทุกตัวแต่สลับที่พอมีโอ้โหกระชุ่มกระชวยนะ ไม่ต้องมีทำเล เพราะทำเลอยู่ที่ไหน เท้านะครับทำเลอยู่ที่เท้านะบางคนปาก นะทำเลอยู่ที่เท้านะครับไม่ต้องมีเหมือนคล้ายๆเราจะเปิดร้านค้าเราต้องดูนะครับอุปสงค์อุปทานเราต้องดูหลายๆอย่างนะแต่นี่ก็คือทำเลอยู่ที่เท้าตลาดอยู่ที่ปากปากเปิดตลาดเปิดกำหนดรายได้ด้วยตัวเองตรงนี้ผมชอบมาก บิ๊กซันนะครับท่านอยากมีรายได้เท่าไหร่ท่านเขียนเช็คให้กับตัวเอง ดีไม่ดี นะครับไม่ต้องมีแบบกำหนดว่าอายุเท่าไหร่ วุฒิการศึกษาเท่าไหร่แต่อยู่นี่หูหนวกตาบอดแขนขาดขาขาดทำได้ ดีไหมดี เสมอภาคด้วยจะเป็นผู้ว่านายอำเภอถ้าทำพร้อมกันกับเราสตาร์ทพร้อมกัน ดีไหมครับ แล้วก็แซงกันได้ด้วยนะครับต่อไป อิสระ นะครับเป็นอาชีพอิสระไม่มีนายจ้างไม่มีลูกจ้าง มันอยู่ที่เรานะครับ ได้อิสรภาพทุกด้านที่ผมบอกว่าเงินเวลาสุขภาพส่วนมากมาไม่พร้อมกัน ส่วนมากอะไรมีเงินเยอะ สุขภาพแย่ นะครับแล้วก็ไม่มีเวลาเห็นไหมครับ แต่บางคนก็คือ เวลาได้เงินก็ไม่มีสุขภาพก็ดีนะครับก็ไม่มีครบเหมือนกันนะครับแต่ว่าตรงนี้ครับได้อิสรภาพทั้งเงินเวลาสุขภาพเร็วๆนี้ก็จะได้ไปเที่ยวแล้วถูกไหมครับ ไปที่ไหน เรือยอชต์พัทยาใครไม่ไปใครไม่เคยไปยกมือ ใครอยากไปยกมือ ใครไม่อยากยกมือ นะ สุดท้ายเป็นมรดก นะครับเป็นมรดกครับถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งที่เราแบบนะ ดำเนินธุรกิจอยู่ดีแต่ มันอาจจะมีช่วงจังหวะที่เราไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้ว เราไป ให้แบบคล้ายๆเราเขียนผู้รับมรดกคือใครคนนั้นรับต่อดีไหมครับ ดีนะครับท้ายนี้ผมอยากบอกท่านว่าแน่นอนนะครับอย่างแม่ดาวเรืองโพทอง ผมบอกว่า ทองเนี่ย นะครับในคอเนี่ย ตอนนี้ 50,000 นะ ถ้าทอง5 บาท ระยะผ่านไปสัก10 ปี ทองนี้เป็น10 บาทไหมครับ มันสิออกแม่แผ่พันบ่ครับไม่ออกนะครับทองเส้นนี้ถ้าเกิดว่าเราตายไป เขาเอาไปขายได้ไหมครับ เราเอาไปได้ไหมครับไม่ได้ เหมือนสามีถ้าเกิดเราไม่อยู่หาคนใหม่ไหมครับ นั่นไง แล้วทองเส้นเดียวกันถ้าเกิดว่าใส่ที่คอแล้วเกิดเราเป็นเบาหวานมะเร็งความดันนะครับหรือเป็นไตแบบนี้มันละลายลงรักษาปอดรักษาตับรักษาไตเราได้ไหมครับ ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดมาทำธุรกิจกับบิ๊กซันอัลฟาไลน์ทองเส้นนี้กลับเป็น10 บาทและมีเงินนอนในบัญชีสักเป็นล้านเป็น10 ล้านดีไม่ดี ใครมีทองยกมือขึ้น ตัดสินใจเห็นไหมครับแม่ดาวเรืองโพทองเนี่ยตัดสินใจวันนั้นรับรายได้หลากหลายแสนต่อเดือนทองก็ได้คืน ดีไหมครับ วันนี้นะครับฝากทิ้งท้ายถ้าเราทำอะไรเดิมๆผลลัพธ์ได้เดิมๆแต่ถ้าท่านอยากได้ในสิ่งที่ท่านไม่เคยได้ท่านจงทำในสิ่งที่ท่านไม่เคยทำพบกันวันแห่งความสำเร็จทุกท่านครับสวัสดีครับ